บ้านนาอ้อมีกองโจรฝรั่งเศส อาณาเขตของจังหวัดเลย นาอ้อของเรานี้เอ๋ยที่ได้เคยมีประวัติมา
มานาอ้อมากินข้าวจีค่ะ
มานาอ้อมาเบิ่งบ้านโบราณเด้อค่ะเด้อ
มานาอ้อมาเบิ่งหุ่นฟาง
หมู่บ้านนาอ้อก็อายุประมาณ 470 ปีมาแล้วนะครับ
ก็คงเรียนว่าใน ชุมชนนาอ้อ ในตำบลนาอ้อนั้นเป็น ชุมชนที่มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งนะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชุมชนทำแล้วเกิดการท่องเที่ยวชุมชน อาทิเช่น ใน22ข้อ14ของคนไทยเลยของคนอีสานยังมีอยู่ในพื้นที่นี้ ซึ่งก็ได้นำสิ่งพวกนี้มาผนวกเป็น เรื่องการท่องเที่ยว นะครับ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่เกิดโดยชุมชนในการจัดการ ซึ่งในพื้นที่ตรงนี้มี ถาวรวัตถุนะครับที่มีความเข้มแข็งที่เป็นศาสนวัตถุวัดหลักๆอยู่3วัด ไม่ว่าจะเป็นวัดศรีชุ่มชื่นก็ดี วัดศรีจันทร์ก็ดี หรือวัดถ้ำผาปู่ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ยึดโยงพี่น้องประชาชนให้มี วัฒนธรรมเข้มแข็งชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ต่อยอดไปเรื่องท่องเที่ยวชุมชนได้ ใน2ปีที่ผ่านมาอพท.นะครับได้มีการ ต่อยอดเรื่องนี้ทำ หุ่นฟางขึ้นมาที่นาอ้อ แต่สิ่งที่มาต่อยอดในคราวนี้คือทำยังไงให้หุ่นฟางอยู่กับนาอ้อไปได้ตลอดไปนะครับก็เลยได้เกิดแนวคิดค้นหาเรื่องเล่าในหมู่บ้านชุมชนให้เกิดเป็นเรื่อง
การที่เราจะทำเรื่องอะไรนะครับ เป็นหุ่นออกมาเนี่ยนะครับก็ได้มี บทสรุปว่าเราน่าจะทำอยู่3เรื่อง นะครับคือ แบ่งออกเป็น3องค์องค์ที่1เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับของชุมชนของชาวบ้านแห่งนี้ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับมีความเป็นมาที่ยาวนานที่เชื่อว่ามีศาลเจ้าปู่คำแดงนะครับจึงมีช้าง มีม้ามีวัวมีควายสิ่งเหล่านี้เป็นบริวารของเจ้าพ่อนะครับ ต่อมาในองค์ที่2นะครับก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชุมชน นะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีวัฒนธรรมรากเหง้าที่ค่อนข้างเก่าแก่นะครับ โดยเฉพาะมีหอระฆังนะครับที่วัด ศรียมชื่นนะครับ มีลักษณะเป็นหกเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้เราก็จะจำลองขึ้นมาเป็นลักษณะที่เป็นหุ่นฟางทั้งหมดนะครับ ก็จะให้สามารถที่ขึ้นไปดูได้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของบ้านไทยเลยนะครับ ก็มีลักษณะเป็นทรงปั้นหยานะครับ ตรงนี้ก็เราก็จะทำเป็นฟางทั้งหมดเหมือนกัน สามารถขึ้นไปอยู่ได้นะครับ แล้วก็เข้าสู่ในองค์ที่3นะครับ เป็นเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ก็การทำมาหากินนะครับ มีการ สาน ด้วยไม้ไผ่นะครับ เป็นข้องเป็นไซเป็น หวดนะครับที่ทำมาหากินนะครับ เป็นศิลปะพื้นบ้าน
การจะเปิดเทศกาล หุ่นฟางนาอ้อ ในครั้งนี้นะครับที่จัดขึ้นโดยชุมชน เราได้กำหนดกันในการจัดงานตั้งแต่วันที่ 26 มีนาจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2564 ณ ลานวัฒนธรรมนาอ้อสถานที่ตรงนี้ท่านจะได้พบกับประติมากรรมหุ่นฟางนาอ้อ พบกับสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับจากพี่น้องประชาชนในตำบลนาอ้อ เราก็จะเน้นกันอยู่ที่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับนอกจากนั้นในช่วงเย็นๆก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาวในตำบลนาอ้อและชาวในพื้นที่อำเภอเมืองเลยผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาท่องเที่ยวมาให้กำลังใจ พี่น้องในพื้นที่ตำบลนาอ้อครับ